ขน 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 ขนยาวมาก
ขนเยอะมากเลย
ขนเนี่ยมันเป็นอุปสรรคกับชีวิตในการทำงาน
สาวๆ หลายคนก็อาจจะมีปัญหานี้นะ ถ้าเกิดว่าเราไม่รักษาขนเต่าของเราให้ดีเรียบเนียนนะคะ
ไปคอนเสิร์ตก็ไม่กล้าชูมืออีก
คือไม่ได้แบบมีเวลาไปเลเซอร์ที่คลินิก
สวยเองที่บ้านได้ง่ายๆ แป๊บเดียว 20 นาทีค่ะ
นี่นะคะก็คือ Silk'n Infinity นะคะ เครื่องกำจัดขนถาวรด้วยลำแสง HPL ที่เพื่อนๆสามารถทำได้เองที่บ้านนะ
ใช้งานง่ายมากนะคะ แค่เปิดเครื่องแบบนี้ แล้วก็แค่ปั๊บ
ที่สำคัญเลยนะคะ เขามีเทคโนโลยีพลังงานแกลวานิกนะคะ ช่วยเปิดรูขุมขนชั่วคราวให้แสงเนี่ย มันเข้าลึกถึงรากขนเลยค่ะ
ตัวนี้เขาก็ได้ทำการขายมาแล้วหลายประเทศนะ เป็นมาตรฐานที่ทั่วโลกยอมรับ
ชิลมาก ไม่เจ็บเลย สบาย
แล้วก็ไม่ต้องมาทาเจลอะไรก็ไม่รู้ให้แบบเหนอะหนะ
คืออันนี้ตัวเดียวทั้งเรียบเนียนทั้งขนทั้งนู่นนี่นั่นคือหายหมดเลย
เมื่อก่อนนี้ขนหนุ่มเป็นเยอะขนาดนี้ แต่ปัจจุบันขนหนุ่มหายไปแล้ว
ชอบมากๆ love สุดๆ นะคะ แล้วก็แนะนำเลยค่ะเพื่อนๆ ควรมีค่ะ
ความปลอดภัยและมาตรฐานสากลได้ยกให้ Silk'n ค่ะ
천진난만 청순 가련.